บทที่สามสิบเก้าทุกวันเสี่ยวจันถิงต้องออกจากจวนตั้งแต่เช้าพอต้องไปประชุมจึงไม่ค่อยรู้เรื่องที่สะใภ้มาคารวะก่อนตอนนี้พอได้ยินเขาก็พอใจไม่น้อยเขาหันไปกล่าวกับเสี่ยวซิงฮวาซึ่งกำลังนั่งให้สาวใช้ปฏิบัติอย่างสบายอารมณ์ว่า สมควรเป็นเช่นนี้แม้ข้ากับเจ้าจะไม่ใช่พ่อแม่สามีที่เข้มงวดกับลูกสะใภ้แต่ในเมื่อพวกนางเป็นเด็กก็สมควรต้องปฏิบัติตามธรรมเนียม ฝ่ายสะใภ้ทั้งสองกับบุตรสาวกำลังจะก้าวผ่านประตูเข้ามาได้ยินสาวใช้ที่ยืนอยู่ประจำหน้าประตูกล่าวเสียงเบาว่า โหเย่ยังอยู่เจ้าค่ะ เอ๊ะท่านพ่อยังอยู่จริงๆแล้วเมิ่งเฉียวเอ๋อคาดหวังอยู่ไม่น้อยตกลงกันแล้วว่านางเข้าร่วมกองทัพหงอิงจนบัดนี้ก็ยังไม่เห็นดำเนินการอะไรนางอยากไปถามพ่อสามีให้เสียรู้แล้วรู้รอดก็ไม่กล้าไปหานางเป็นคนไปสืบเรื่องของอาหกแต่ไม่ได้บอกให้พ่อสามีรู้เกรงว่าพ่อสามีคงไม่พอใจมากเป็นแน่ ผู้ชายก็คือผู้ชายตอนที่นางเห็นพ่อสามีใส่ใจแม่สามีมากทีเดียว ต่อให้ท่านแสดงออกว่าใจกว้างสำยังเชิญอาหกมาขอบคุณถึงบ้านแต่ในใจจะไม่รู้สึกอะไรเลยหรือนางไม่เชื่อเด็ดขาดดังนั้นหากพ่อสามีไม่พอใจเรื่องของอาหกท่านก็อาจจะพลอยไม่ชอบหน้านางไปด้วยตอนนี้นางหวังเพียงแค่ว่าอย่าให้เรื่องเข้าร่วมกองทัพหงอิงต้องล้มเหลวเลย ได้ยินว่าฮูหยินไม่ค่อยสบายนักพี่ฝูตงกำลังปฏิบัติอยู่โหเย่ก็ยังไม่ออกมาเจ้าค่ะสะใภ้ทั้งสองกับบุตรสาวได้ยินเช่นนี้ก็ลำบากใจไม่น้อยท่านพ่อกับท่านแม่อยู่ด้วยกันซ้ำท่านแม่ยังล้างหน้าล้างตาอยู่พวกนางสมควรเข้าไปหรือไม่หากเข้าไปแล้วเห็นภาพที่ไม่ควรเห็นจะทำอย่างไรระหว่างที่พวกนางกำลังเลงเลอยู่นั้นประตูก็เปิดออกจากนั้นเสี่ยวจันถิงก็ก้าวออกมาสะใภ้ทั้งสองกับบุตรสาวเห็นบิดาออกมาก็รีบทำความเคารพอย่างนอบน้อมเสี่ยวจันถิงกวาดตามองสะใภ้ทั้งสองโดยสีหน้าเคร่งขรึมจากนั้นจึงหันไปมองบุตรสาวพอมองเห็นบุตรสาวแววตาของเขาก็อ่อนโยนลงนับวันบุตรสาวคนนี้ก็ยิ่งดูเหมือนซึงฮวาสมัยเป็นเด็กสาวมากขึ้นเรื่อยๆมองเผินๆอาจจะจำผิดคนแล้วเด็ดด้วยซ้ำหากว่างจากการเรียนหนังสือ ก็มาพูดคุยเป็นเพื่อนท่านแม่ของเจ้าบ่อยๆนะ ข้าทราบแล้วเจ้าค่ะจริงๆแล้วตอนนี้เพ่ยเหิงก็ยังกลัวท่านพ่อผู้นี้อยู่บ้างนางจึงเอ่ยอย่างระมัดระวัง ตั้งใจเรียนหนังสือสตรีมีความรู้ติดตัวย่อมเป็นเรื่องที่ดี เจ้าค่ะท่านพ่อข้าจะตั้งใจเรียนอาจารย์ยังชมว่าข้าเรียนเก่งด้วย เสี่ยวจันถิงพยักหน้าจากนั้นจึงหันไปมองสะใภ้ทั้งสอง วันนี้ท่านแม่ของพวกเจ้าไม่ค่อยสบายพวกเจ้าสองคนต้องคอยปฏิบัติให้ดี ไม่ค่อยสบาย เมืองเฉียวเอ๋อกับซิ่วเหมยหันไปมองหน้ากันในใจอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อวานยังดีๆอยู่เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะเชิญหมอมาตรวจชีพจรดูหรือยัง เสี่ยวจันถิงนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนใบหน้าก็เปลี่ยนไปดำคล้ำแต่เรื่องแบบนี้จะพูดกับสะใภ้และบุตรสาวได้อย่างไรสีหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นปากกล่าวเสียงหนัก ไม่ต้องเชิญหมอพวกเจ้าตั้งใจปฏิบัติให้ดีก็พอ กล่าวจบก็สาวเท้าจากไปอย่างรวดเร็วสะใภ้ทั้งสองและเพ่ยเหิงต่างหันไปมองหน้ากัน เฮ้อพวกเจ้าว่าท่านพ่อเป็นอะไรไป หรือว่าพวกเราพูดอะไรผิดเมืองเฉียวเอ๋อประหลาดใจ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพ่ยเหิงยิ่งทำอะไรไม่ถูกมีบิดาที่ทรงอำนาจและมีอิทธิพลย่อมเป็นเรื่องดีพอจะได้เป็นคุณหนูได้สวมเครื่องประดับล้ำค่าแต่บิดาท่านนี้ก็มีนิสัยแปลกๆไม่เป็นกันเองเหมือนกับอาหก ท่านพ่อกับอาหกล้วนไม่ค่อยพูดแต่เพ่ยเหิงก็พอคาดเดาความคิดของอาหกได้ ช่างเถิดเราเข้าไปกันสะใภ้ทั้งสองและเพ่ยเหิงทยอยก้าวเข้าไปในประตูพอเข้าไปก็เห็นเสี่ยวจันถิงเอนกายอยู่บนเตียงแต่สีหน้ากลับดูเปล่งปลั่งไม่เหมือนคนป่วยสักนิดเมืองเฉียวเอ๋อถามขึ้นก่อน ท่านแม่ท่านเป็นอะไรไปหรือท่านพ่อบอกว่าท่านไม่ค่อยสบาย เฉียวซึงฮวาส่งค้อนให้สะใภ้ใหญ่พูดจาเหลวไหลแม่ดูเหมือนคนป่วยตรงไหนกัน เมืองเฉียวเอ๋อหัวเราะพืด ดูไม่เหมือนจริงๆจะว่าไปเดี๋ยวนี้ท่านแม่มีผิวขาวเหมือนหิมะแถมยังอ่อนนุ่มเหมือนเต้าหู้ดูดีมากๆต่างหากพวกเราเดินออกไปด้วยกันใครจะไม่รู้อาจคิดว่าท่านแม่เป็นน้องสาวของข้าจะด้วยซ้ำ คำพูดนี้ทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาเสียงดังแม้กระทั่งเซียวซึงฮวาก็พลอยหัวเราะตามไปด้วย ปากหวาน ท่านแม่ท่านไม่ได้เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมเจ้าคะ เพยเหิงเป็นห่วงมารดาอยู่บ้างเพราะบิดาบอกว่ามารดาไม่ค่อยสบายนางจึงนั่งลงตรงข้างเตียงแล้วเอ่ยถามเสียงอ่อนเห็นลูกๆเป็นห่วงเป็นใยเช่นนี้เซียวซึงฮวาย่อมปลาบปลื้ม เดิมก็ไม่มีอะไรแค่รู้สึกอ่อนเพลียเท่านั้นบังเอิญบิดาของเจ้าอยู่แม่ย่อมต้องเสแสร้งให้เขาดูต่อไปเขาจะต้องได้รู้ว่าต้องยอมลงให้แม่เสียบ้าง ว่าแล้วนางก็ตั้งท่าจะก้าวลงจากเตียงแต่เท้าเพิ่งสัมผัสพื้นนางก็รู้สึกว่าขาทั้งสองข้างอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงจนเกือบจะคว่ำหน้าลงกับพื้นลูกๆตกใจมากพวกนางรีบยื่นมือมาช่วยประคองเซียวซึงฮวาให้เอนกายลงบนเตียงใหม่เพยเหิงเป็นห่วงกำลังจะอ้าปากถามสะใภ้รองซิ่วเหมยก็เริ่มเดาได้นางรีบส่งสายตาห้ามไม่ให้เพยเหิงถามเพยเหิงไม่มีทางเลือกจึงจำต้องเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจอาหารเช้าถูกยกมาลูกๆก็ช่วยกันปฏิบัติเซียวซึงฮวากินอาหารเช้า ท่านแม่ลองชิมมะเขือผัดซีอิ๊วนี่สิข้าว่ามันอร่อยมากพวกเราทำสู้ไม่ได้เลย ท่านแม่ โจ๊กนี้ใช้เวลาเคี่ยวถึงสองชั่วยามบำรุงร่างกายได้ดีมากเจ้าค่ะ ท่านแม่ลองชิมนี่ดูสักชิ้นขนมเปี๊ยะแป้งข้าวโพดนึ่งไส้ด้านในเป็นกุหลาบอร่อยมากๆเลยเจ้าค่ะ เสี่ยวสิงหัวกินอาหารเช้าจนอิ่มก็ถูกประคองกลับไปนอนบนเตียงใหม่นางเอนกายลงด้วยความเกียจคร้านผางพูดคุยกับลูกๆไปเรื่อยๆไม่นานนักนางก็เริ่มง่วง เมื่อคืนนางไม่ได้นอนมาครึ่งค่อนคืนนางจึงบอกให้สะใภ้และบุตรสาวกลับออกไปจากนั้นก็เตรียมจะหลับตาพักผ่อนแต่เพิ่งเอนกายลงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นที่ด้านนอกนางรู้ว่าเป็นเสียงฝีเท้าของเสี่ยวจันถิงมองดูเวลายังเช้าอยู่มากทำไมถึงกลับมาตอนนี้เล่าขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นประตูก็ถูกผลักเปิดออกจากนั้นเสี่ยวจันถิงก็ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มีอะไรดูหน้าท่านสิเหมือนคนขายถ่านไม่มีผิดเสี่ยวจันถิงเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยวซิงฮวาซึ่งเอนกายอยู่บนเตียง ซิงฮวา วันนี้เข้าวังฮองเต้ส่งเรียกข้าไปคุยด้วย อะไรเสี่ยวซิงฮวาลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็วนางมีลางสังหรณ์ไม่ดีนักเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ทรงตรัสถึงเพ่ยเหิงของเรา เพ่ยเหิงเสี่ยวซิงฮวาเบิกตากว้าง เพ่ยเหิงทำไมหรือทันใดนั้นนางก็นึกถึงเรื่องที่เขาเคยพูดเกี่ยวกับงานแต่งงานของเพ่ยเหิงขึ้นมาในใจจึงรู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูก ก็ไม่มีอะไรเพียงแต่รับสั่งให้เจ้าพาเพ่ยเหิงเข้าวังไปเข้าเฝ้าไทเฮาพรุ่งนี้ เขากล่าวปลอบเสียงอ่อนโยนแต่เซียวซิงหัวกลับเข้าใจทันทีเรื่องนี้ทำให้ฮ่องเต้ถึงกับออกปากเช่นนี้คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างเข้าวังไปเข้าเฝ้าไทเฮาแต่ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่มากกว่านี้แน่ ไทเฮาทรงต้องพระทัยเพ่ยเหิงของเราก็เลยคิดจะจับคู่นางกับใครอย่างนั้นหรือ รอบนี้เป็นฮ่องเต้หรือว่าหานยางอ๋อง นางคิดด้วยความตื่นตระหนกฮ่องเต้คงเป็นไปไม่ได้ทรงมีพระชนมากขนาดนั้นแล้วแถมยังมีเรื่องขององค์หญิงเปาอีหากใครรู้เข้ามิใครเป็นเรื่องตลกอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นหานหยางอ๋องแน่ๆไม่ได้ตรัสตรงๆแต่ดูท่าคงคิดจับคู่ไอ้หานหยางอ๋องแน่ๆจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในความคาดหมายของเสี่ยวเฉินถิงด้วยฐานะของเขาในตอนนี้ไทเฮาทรงคิดกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหานหยางอ๋องมาโดยตลอดโดยหวังว่าหลังจากพระนางจากไปแล้วเขาจะได้ช่วยเหลือหานหยางอ๋องไทเฮาย่อมตระหนักถึงสถานการณ์ในราชสำนักดีฮ่องเต้มีจิตใจคับแคบเกรงว่าต่อไปอาจจะไม่ยอมรับเว้นหานหยางอ๋อง เดิมเขาคิดจะรีบเลือกคู่ให้เพ่ยเหิงแต่เพ่ยเหิงกลับมีใจผูกพันกับคุณชายหกของตระกูลฮั่วที่อำเภอไปหวานจือคนนั้นเรื่องนี้ก็เลยจำต้องพักเอาไว้ชั่วคราวคิดไม่ถึงเลยว่าไทเฮาจะทรงมีความคิดเช่นนี้ แบบนี้จะได้อย่างไรเสี่ยวเสียงหัวได้ยินเช่นนี้ก็ปฏิเสธทันทีหานหยางอ๋องแก่กว่าเพ่ยเหิงตั้งรอบจะให้เพ่ยเหิงแต่งงานกับเขาไม่ได้เด็ดขาดแถมจะว่าไปเขาก็เป็นอนุชาแท้ๆของฝ่าบาทเป็นโอรสของไทเฮาไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่าบาททรงหวาดระแวงเขาขนาดไหน หากเพ่ยเหิงแต่งกับเขาจริงๆต่อไปจะได้มีชีวิตสงบสุขหรือแล้วเจิ้นโกหกอย่างท่านจะทำอย่างไร ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัญหาทั้งนั้น ไทเฮาทรงหยั่งเชิงดู เจ้าก็อย่าได้ใจร้อนไป ในเมื่อไทเฮาทรงมีพระราชสาวนีให้เจ้าเข้าเฝ้า เจ้าก็ต้องระวังตัวให้มาก อย่าเผยพิรุธออกมา ข้าเองพอจะมีเส้นสายในวังอยู่บ้าง หากมีอะไรย่อมมีคนส่งข่าวให้ข้าเอง แต่ยามนี้เซียวซึงฮวาไม่สนใจจะรับฟังอะไรทั้งนั้น นางกำลังคิดว่าไทเฮาต้องการให้นางพาเพ่ยเหิงไปเข้าเฝ้า แต่กลับเป็นฮ่องเต้ที่เอ่ยปากกับเซียวจันถิง นี่หมายความว่าอย่างไรกันแน่ เห็นได้ชัดว่าทั้งไทเฮาและฮ่องเต้ต่างก็ต้องการให้เพ่ยเหิงแต่งงานกับหานหยางอ๋อง ฮ่องเต้น่าจะไม่อยากให้เพ่ยเหิงแต่งงานกับหานหยางอ๋องไม่ใช่หรือ แต่นี่พระองค์กลับเห็นด้วย นี่หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดของการแต่งงานครั้งนี้ ถูกไทเฮาขจัดไปแล้วนะสิ เมื่อเป็นเช่นนี้ เสี่ยวจันถิงจะปฏิเสธได้หรือ ตอนนี้ผู้อื่นยังไม่พูดออกมาตรงๆ แต่บางทีพรุ่งนี้ เมื่อรืนนี้ก็อาจจะมีราชโองการให้บุตรสาวของเสี่ยวจันถิง เดินทางไปเมืองหานหยาง เพื่อเป็นพระชายาของหานหยางอ๋องก็เป็นได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้นางก็แทบนั่งไม่ติด ในบรรดาบุตรชายหญิงทั้งสามคน นางรักเพ่ยเหิงมากที่สุด เพ่ยเหิงเป็นเด็กผู้หญิง เพิ่งเกิดมาได้สามเดือน นางก็ไม่มีน้ำนม ต้องทนอดมื้อกินมื้อจนกระทั่งโต ไม่หิวตายไปก่อนก็นับว่าโชคดีมากแล้ว อายุยังไม่ถึงสองขวบ ที่บ้านก็ประสบภัย อายุน้อยขนาดนั้น ก็ต้องลี้ภัยตามนาง ซ้ำยังเกือบถูกคนแย่งไปย่างกินแทนแพะ นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมานางก็เจ็บปวดใจเหลือเกิน พอเพ่ยเหิงโตขึ้นมาหน่อย รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับนางตอนเด็กๆมาก เมื่อมองดูเพ่ยเหิง นางก็มักนึกถึงตัวเองในวัยเด็ก นางจึงพยายามคิดหาวิธีต่างๆ เพื่อมอบสิ่งที่ตนเองเคยได้ครอบครอง รวมทั้งสิ่งที่ไม่มีวันได้ครอบครองให้เพ่ยเหิง ราวกับว่าการกระทำเช่นนี้ จะทำให้นางไม่ต้องรู้สึกเสียดายอีกต่อไป เสี่ยวจันถิง ข้าไม่สน ต่อให้มีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อย ท่านก็ต้องหาทางทำลายมันซะ เพ่ยเหิงอาจจะแต่งงานกับคนอื่น ที่ไม่ใช่เจ้าหนูตระกูลหัวแห่งอำเภอไปหวานจือ แต่นางจะกลายเป็นเครื่องมือของไทเฮากับหานหยางอ๋องไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งไม่มีวันแต่งงานกับผู้ชายที่แก่กว่านางถึงสิบสองปี เพ่ยเหิงปีนี้เพิ่งอายุสิบห้า แต่หานหยางอ๋องผู้นั้นย่างเข้ายี่สิบเจ็ดปีไปแล้ว ข้าจะหาทาง เสี่ยวจันถิงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แต่คำพูดของเขาไม่ช่วยให้เสี่ยวซึงฮวากังวลน้อยลงสักนิด นางอ่านสีหน้าของเขาออกว่าเรื่องนี้ยากมาก ยากจนกระทั่งแม้แต่เสี่ยวจันถิงก็ยากจะยากต้านทานได้ เขามีฐานะสูงส่งในราชสำนัก สูงจนกุมอำนาจทางการทหารในต้าเจ้าไว้กว่าครึ่ง แต่ก็เพราะเหตุนี้กลับทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้โดยพละการ เพราะมีสายตาไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรคอยจับจ้องอยู่ ไทเฮากับฮ่องเต้ย่อมต้องหวาดระแวงอยู่แล้ว หากเขาไม่ระวังตัวมากพอ ก็อาจก่อให้เกิดความหวั่นระแวงขึ้นได้ คิดถึงตอนนี้นางก็ตระหนักถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เซียวซึงฮวาเอียงคอมองเขาอย่างพินิจพิจารณา การแต่งงานระหว่างท่านกับองค์หญิงเปาอี มันอย่างไรกันแน่ หรือว่าฮ่องเต้ต้องการผูกมัดท่านเช่นกัน เสี่ยวจันถิงรุบตาลง ใช่ นางมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ จริงๆแล้วท่านไม่อยากแต่งงานกับองค์หญิงเปาอีสักนิด แต่ถ้ากลับรับปาก แล้วตอนนี้เล่า เพยเหิงของข้าไม่อยากแต่งงานกับหานหยางอ๋อง ท่านสามารถปฏิเสธได้หรือ เสียงเทียนต้าน ท่านเห็นการแต่งงานเป็นอะไรกันแน่ จู่ๆนางก็รู้สึกโมโหขึ้นมา ข้าไม่สนใจว่าท่านจะใช้วิธีอะไร สรุปแล้วท่านต้องหาทางปฏิเสธการแต่งงานครั้งนี้ให้ได้ หากทำไม่ได้ มีท่านจะมีประโยชน์อะไร ยศถาบรรดาศักดิ์จะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อมันนำปัญหายุ่งยากมาให้ลูกของเรา เสี่ยวจันถิงมองนางนิ่งนาน สุดท้ายจึงกล่าวว่า ข้ารู้ ต่อให้ต้องลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพ ละทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ ข้าก็จะไม่ยอมให้เพ่ยเหิง แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเด็ดขาด น้ำเสียงของเขาหนักแน่น เปี่ยมด้วยพลังราวกับกำลังกล่าวคำสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสี่ยวซิงฮวามองสีหน้าเด็ดเดี่ยวของเขา นางรู้ดีว่าเรื่องนี้จะโทษเขาไม่ได้ แถมจะว่าไปผู้อื่น ก็ยังไม่ได้พูดว่าจะแต่งงานกับเพ่ยเหิงของนาง นางร้อนใจไปก็มีประโยชน์อะไร คิดได้เช่นนี้ อารมณ์โกรธก็สลายไปทันที นางซบร่างลงบนบ่าแก่ง พังยกมือขึ้นทุบบ่าของเขาอย่างจนปัญญา สรุปแล้วเพ่ยเหิงของข้าจะแต่งงานกับหางหยางอ๋องไม่ได้เด็ดขาด ท่านต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย เสียงของนางแฝงด้วยความออดอ้อน เอาแต่ใจไม่สนใจเหตุผลให้ทั้งสิ้น ท่าทางที่เหมือนจะบอกว่านี่เป็นผู้ชายของข้า ข้าจะเอาแต่ใจอย่างไรก็ได้ ทำให้หัวใจของเสี่ยวเจียนถิงบีบตัวแน่น ขอเพียงนางบอกมา เขาจะหาทางทำจงได้ ไม่ว่ายากแค่ไหนก็จะทำให้ได้ แถมเรื่องนี้ยังเกี่ยวพันถึงการแต่งงานของเพ่ยเหิง เขาไม่รู้ว่าจะปฏิเสธต่อบุตรสาวที่ไม่สนิทสนมกับตนเองสักนิดอย่างไร แต่เรื่องการแต่งงานนี้ เขาย่อมต้องเฟ้นหาคู่ครองที่ดีให้นาง ไม่ให้นางต้องพบกับความทุกข์ใดๆไปตลอดชีวิต เสี่ยวจันถิงยกมือขึ้น กอดนางเอาไว้กับอก ข้ารู้ เพยเหิงก็เป็นบุตรสาวของข้าเหมือนกัน เรื่องนี้ข้าจะคิดหาวิธีเอง เสี่ยวซิงหวาได้ยินคำพูดเช่นนี้ ก็สบายใจขึ้นไม่น้อย นางปลายตามองเขา แล้วเรื่องที่ข้าต้องเข้าวันวันพรุ่งนี้เล่า เสี่ยวจันถิงกล่าวเสียงอ่อนโยน เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวล ไทเฮาคงไม่ทำออกมาตรงๆ พระนางคงอยากให้ฐานหยางอ๋องไปเข้าเฝ้าให้สองฝ่ายได้พบหน้ากันเท่านั้น ถึงตอนนั้นเจ้าก็แค่แซงทำไปไม่รู้ไม่ชี้ก็พอ เรื่องนี้ง่ายมาก เสี่ยวสิงหัวเริ่มวางแผนในใจ อืม ข้าเข้าใจแล้ว ก็แค่ทำลายการแต่งงานไม่ใช่หรือ มีอะไรต้องกลัวกัน บุตรสาวของนางไม่อยากแต่งงาน กับหานหยางอ๋องก็คือไม่อยากแต่ง คิดได้เช่นนี้นางก็สงบใจขึ้นมาก แต่พอนึกถึงหานหยางอ๋อง ก็อดพึมพำไม่ได้ จริงๆแล้วหานหยางอ๋อง ก็เป็นบุรุษที่รูปงามคนหนึ่ง หากอายุน้อยกว่านี้สักสิบปี และไม่ใช่คนที่ฮ่องเต้หวาดระแวง ได้เขาเป็นลูกเขยของข้าก็ไม่เลวเหมือนกัน ว่ากันว่าแม่ยายมองลูกเขย ยิ่งมองยิ่งต้องตา คนเป็นแม่ยายก็ชอบลูกเขยหน้าตาดีด้วยกันทั้งนั้น เสี่ยวจันถิงได้ยินนางพูดเช่นนี้ ก็ประหลาดใจอยู่บ้าง เขาก้มลงมองนางนิ่ง ก่อนจะกล่าวว่า เขาอายุไม่น้อยแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเกรงว่าข้างกายคงมีคนรู้ใจซ่อนอยู่อีกหลายนาง มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ เขาอยู่ไกลถึงหานหยางข้าจะรู้ได้อย่างไรก็แค่พูดส่งเดชไปเท่านั้น เสี่ยวจันถิงกล่าวเสียงเรียบเหมือนไม่ใส่ใจนักคิดไม่ถึงนะว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ยังไม่ทันได้แต่งพระชายาข้างกายก็มีสตรีหลายคนเสียแล้ว เสี่ยวสิงหัวไม่พอใจนัก ในใจนึกเสียดายบุรุษหน้าตาหล่อเหลาผู้นี้อยู่บ้างแค่มีอายุมากกว่ากับเป็นอ๋องก็ยังพอว่าแต่ในตำหนักยังมีสตรีอยู่อีกขโยงหนึ่งบุรุษแบบนี้ยกให้เป็นลูกเขยเปล่าๆก็ไม่เอาหรอกเสี่ยวจันถิงได้ยินนางพูดเช่นนี้รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นในดวงตานึกถึงภาพที่นางนอนอยู่บนเตียงราวกับไร้กระดูกในยามกลางวันแสกๆแววเคร่งเครียดบนใบหน้าก็ค่อยๆเลือนหายไปแทนที่ด้วยความอ่อนโยนซึ่งแทบจะไม่ค่อยได้เห็นนักเขาบีบจมูกนางเบาๆด้วยความรัก ยังอ่อนเพลียอยู่อีกหรือไม่ เสี่ยวสิงหอยยินเขาถามเช่นนี้ก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนขึ้นมาจริงๆหลังจากได้ดูเรื่องที่น่าตกใจเช่นนี้นางก็ลืมไปแล้วว่าตนเองกำลังอ่อนเพลียอยู่แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการพูดถึงเรื่องเมื่อคืนก็ทำให้นางอารมณ์ไม่ดีนักเสี่ยวสิงหัวส่งค้อนให้เขาพลางพึมพำเสียงเบา ล้วนต้องโทษท่านทำไมต้องอวบใหญ่ขนาดนั้นด้วย เขามีรูปร่างแข็งแรงสูงใหญ่กว่าชาวบ้านในหมู่ต้าจวนจือคนอื่นๆมากแต่เห็นได้ชัดว่าคำพูดประโยคนี้นางไม่ได้หมายถึงขนาดของร่างกายเสี่ยวจันถิงที่ยินนางบ่นเช่นนี้เลือดในกายก็พุ่งพล่านขึ้นเรื่องพรรค์นี้หากอดทนมาสิบห้าปีก็พอจะทนต่อไปได้ แต่ไม่ว่าจะทนอีกหนึ่งวันหรือสองวันก็ไม่ต่างอะไรแต่หากเขื่อนถูกเจาะให้แตกขึ้นมาเมื่อไรก็มีสภาพไม่ต่างจากน้ำไหลเชี่ยวซึ่งไม่มีวันเก็บกักเอาไว้ได้อีก เหตุใดบนโลกนี้จึงมีรสชาติที่ทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับถูกกระชากวิญญาณกลัดกร่อนกระดูกเช่นนี้ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ยังยินยอมพร้อมใจ เขาก็ชับแขนกอดนางแน่นขึ้นแต่นางกลับไม่เต็มใจนักยามนี้นางกำลังปวดเอวแข้งขาอ่อนแรงซ้ำยังรู้สึกอ่อนล้าไปทั้งร่างเดิมวางแผนว่าวันนี้จะเตรียมดินเพื่อเพาะปลูกธัญพืชเล็กๆน้อยๆแต่ดูท่าคงเป็นไปไม่ได้เสียแล้วแถมจะว่าไปทำไมเวลาผ่านไปหลายปีเขากลับยิ่งแข็งแรงทำให้ผู้หญิงยากจะทนรับได้เรียกได้ว่าแย่ยิ่งกว่าสมัยเป็นเด็กหนุ่มเสียอีกนางเห็นเช่นนี้ก็ตัวสั่นน้อยๆด้วยความหวาดหวั่นจากนั้นก็ไม่กล้าบ่นหรือด่าเขาอีกนางได้แต่ขอร้องเขาเสียงอ่อนเสียงหวาน พี่เถียนต้านคนดีวันนี้ปล่อยข้าไปเถิดตอนนี้ข้ายืนไม่ไหวจะด้วยซ้ำแถมจะว่าไปพรุ่งนี้ยังต้องเข้าวังไปเข้าเฝ้าไทเฮาอีกหากถูกผู้อื่นจับพิรุธได้มีต้องถูกหัวเราะเยาะหรอกหรือเสี่ยวเจินถิงมองนางขอร้องเขาด้วยเสียงอ่อนโยนหางตาเปี่ยมเสน่ห์ยิ่งสตรีที่โตเต็มวัยแต่ดวงตารูปผลซิ่งกระจ่างใส กลับดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไม่ต่างจากเด็กสาวอายุ สิบห้าสิบหก ปีในอดีตร่างสั่นระริกซบแนบอยู่กับอกของเขาราวกับหวาดกลัวเขาเสียเหลือเกินตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญอีกทั้งฮ่องเต้ไทเฮาอำนาจทางการทหารยศถาบรรดาศักดิ์อนาคตสดใสบุตรสาวบุตรชายและสะใภ้ล้วนไม่มีอะไรสำคัญทั้งสิ้นบนโลกนี้มีเพียงแค่นางนางแค่เพียงเรียกเขาว่าพี่เทียนต้านคำเดียวเขาก็เต็มใจจะควักหัวใจออกมามอบให้เรื่องราวบนโลกช่างประหลาดนัก ทั้งทั้งที่ผ่านความยากลำบากมามากมายเหตุใดนางจึงยังสามารถซบหน้ากับอกเขาแล้วเรียกเขาพี่เทียนต้านได้อีกเขากอดร่างนางเอาไว้แน่นปลายจมูกเหมือนจะคัดตื้อขึ้นมาแต่เขาเป็นบุรุษสุดท้ายจึงสามารถสะกดอารมณ์เอาไว้ได้ชายหนุ่มก้มลงกระซิบตรงข้างหูนางโดยน้ำเสียงแหบพร่า ซึงฮวาคนดีเมื่อครู่ใครเป็นคนด่าข้าว่ามีข้าไปจะมีประโยชน์อะไร เซียวซึงฮวาฟังแล้วก็รู้สึกผิดอยู่บ้างเมื่อครู่นางนึกถึงองค์หญิงเปาอีแล้วก็นึกถึงเรื่องการแต่งงานของเพ่ยเหิงทำให้รู้สึกโมโหเขาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเดิมนางยังก้นด่าสามีของตนเองได้เต็มปากเต็มคำต่อให้ไม่มีเหตุผลก็พยายามนึกหาเหตุผลมาด่าแต่บัดนี้ถูกเขากอดเอาไว้กับอกเช่นนี้นางกลับรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมา เสี่ยวซึงหัวซบหน้าแนบพลางถูจมูกกับอกเสื้อของเขาจากนั้นก็เริ่มพูดเสียงออดอ้อน มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือใครด่าพี่เทียนต้านของข้าข้าจะหยิกให้ตายเลย ว่าแล้วนางก็แอบหยิกปากของเขาเบาๆเสี่ยวจันถิงย่อมมองลูกไม้เล็กๆน้อยๆของนางออกเขาชอบให้ซิงฮวาใช้ลูกไม้เล็กๆน้อยๆกับเขาชอบให้นางทำตัวไร้เหตุผลชอบแม้กระทั่งตอนที่นางทาสะเอวก้นด่าผู้คนแต่ก็อย่าด่าจนเกินไปนักเขากล่าวเสียงเบาต่อว่า หากต่อไปกล้าด่าข้าอย่างไร้เหตุผลอีกข้าจะจับเจ้าแก้ผ้าและโยนลงบนเตียง ปากพูดเช่นนี้แต่พอนึกถึงภาพที่นางกอดขาเขาร้องไห้วิงวอนชายหนุ่มก็อดรู้สึกไหววูบในอกไม่ได้ซึ่งฮวาของเขาซึ่งฮวาซึ่งเคยกอดขาเขาร้องไห้ด้วยน้ำตานองหน้าเสี่ยวซึงฮวาได้ยินเขาพูดเช่นนี้ก็นึกถึงเรื่องในอดีตขึ้นมาทั้งเรื่องของพี่อี้เอ๋อและเรื่องที่เขาเคยจับนางแก้ผ้าซ้ำยังเกือบจะใช้แส้เฆี่ยนนางพี่เถียนต้าในตอนนั้นช่างโหดเหี้ยมเหลือทน แต่ตอนนี้ทั้งที่เมื่อคืนนางยอมรับว่าตนเองจูบปากหลัวชิงอี้ทำไมเขาจึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยสักนิดนางแอบมองเขาพลางเอ่ยถามเสียงเบา พี่เทียนต้านท่านไม่โกรธข้าจริงๆหรือ โกรธ ฮะ แต่ข้าโกรธตนเองไม่ได้คิดโทษเจ้าสักนิด
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ